ระวังดื่มชาบ่อยๆ โดยเฉพาะชาเย็นทำให้เกิดนิ่วได้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ HEALTH LIBRARY ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้อีกแล้วนะคะ มีคนแชร์ว่าตัวเองอ่ะเป็นนิ่วในไตกำลังจะได้รับการผ่าตัดนะคะ สาเหตุจากการที่ดื่มชาเย็นบ่อยๆนะคะ ชาเย็นที่ว่าก็คือชาไทยเย็นไอชาสีส้มนะคะ กินเป็นประจำทุกวันนะคะ ทำให้เกิดนิ่วในไต ซึ่งนิ่วที่เกิดขึ้นเป็นนิ่วชนิดเขากวางนะคะ ทำให้ไม่สามารถที่จะกินยารักษาได้นะคะ ต้องได้รับการผ่าตัดออกมานะคะ หลายๆคนก็เลยตกใจกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มชาเย็นเป็นประจำนะคะ เฮ้ย ที่เราดื่มกันอยู่เนี่ย มันทำให้เกิดนิ่วเลยเหรอ แล้วเราจะทานต่อได้ไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ซึ่งเมื่อไปตามดูนะคะ อย่างในต่างประเทศเองนะคะ ก็มีการรายงานในวารสารวิชาการทางการแพทย์นะคะ ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งดื่มชาเป็นประจำเลยนะคะ วันละสิบหกแก้ว เยอะมากๆเลยเนาะ ดื่มเข้าไปแล้วต่อมาก็เกิดนิ่วในไตได้นะคะ ซึ่งสาเหตุที่เขาบอกว่าการดื่มชาแล้วทำให้เกิดนิ่วอ่ะ เพราะว่าในใบชามีสาร oxalic acid หรือที่เราเรียกว่าออกซาเลตนั่นเองค่ะ เมื่อเราดื่มเข้าไปนะคะ ออกซาเลตก็จะมีการถูกขับออก เวลาที่ไปบริเวณท่อไตนะคะ หรือว่าท่อปัสสาวะเนี่ย ไปเจอกันกับแคลเซียมนะคะ ที่ถูกขับออกมาเหมือนกัน มันก็เกิดการตกตะกอนค่ะ พอตกตะกอนปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นนิ่วนะคะ ที่เรียกว่านิ่วแคลเซียมออกซาเลตนั่นเองค่ะ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนิ่วในไตได้นะคะ แต่ก็ยังมีหลายๆงานวิจัยนะ ที่บอกว่าการดื่มชาไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้เกิดนิ่วค่ะ เพราะว่าในใบชาถึงจะมีออกซาเลตจริง แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ รวมไปถึงการดื่มชาเนี่ยมันมีการเติมน้ำเข้าไปด้วย ดังนั้นน้ำในปริมาณที่มากมันก็จะเจือจางไอ้ตัวออกซาเลตนี้ได้นะคะ หรือว่าในบางงานวิจัยเขาก็บอกว่าชามันช่วยป้องกันการเกิดนิ่วได้ด้วยนะ ตอนนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้มันก็ยังค่อนข้างที่จะเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่ค่ะ แต่ถ้าในทางทฤษฎีแล้วนะคะ มันก็มีทฤษฎีที่บอกว่าการดื่มชาทำให้เกิดนิ่วได้เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกเพราะว่าในใบชามันมีสารออกซาเลตนะคะ ซึ่งปริมาณมันจะแตกต่างกันไปในใบชาแต่ละสายพันธุ์นะ อย่างถ้าเป็นชาอู่หลงนะคะ หรือว่าชาแดงที่เราเอามาทำเป็นชานมเย็นกินกันเนี่ย มันก็จะมีออกซาเลตค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าพวกชาเขียวออกซาเลตมันจะต่ำกว่านะคะ รวมไปถึงในชาที่เรากินอ่ะก็จะมีการเติมน้ำตาล แต่น้ำตาลทรายอ่ะพอเข้าไปในร่างกายส่วนนึงมันถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะ หรือว่าถ้าซื้อกับร้านที่มีการใช้ฟรุกโตส corn syrup อ่ะ มันก็คือเป็นฟรุกโตสเต็มๆเลยค่ะ พอฟรุกโตสเข้าไปในร่างกายปริมาณเยอะนะ มันก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นกรดยูริกได้ พอเป็นกรดยูริกแล้วปุ๊บมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดการตกตะกอนที่ไตทำให้เกิดนิ่วกรดยูริกได้เหมือนกันค่ะ รวมไปถึงชาเย็นที่เราดื่มๆกันมันก็จะมีการใส่นมเข้าไปใช่ไหมคะ ซึ่งในนมก็มีแคลเซียมค่ะ แต่ทฤษฎีมันก็จะมีหลากหลายนะ เขาบอกว่าการใส่นมลงไปดีแล้ว มันจะได้ไปจับกันแล้วก็ตกตะกอนที่กระเพาะไม่ต้องหลงเหลือไปตกตะกอนที่ไตอย่างนี้ก็มีค่ะ แต่บางทฤษฎีเขาบอกว่าถ้าสมมติใส่นมเยอะเกินไปแคลเซียมมันเยอะเกินร่างกายเราขับออก มันก็ไปเจอกันที่ไตอยู่ดี มันก็ตกตะกอนแล้วก็ทำให้เป็นนิ่วได้เหมือนกันค่ะ จากข้อมูลนี้นะ ที่จะมาสรุปว่าตกลงดื่มชาแล้วมันทำให้เกิดนิ่วในไตได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้มันก็ยังขัดแย้งกันอยู่ค่ะ ยังไม่ได้มีอะไรสรุปชัดเจนนะ แต่อาจารย์หลายๆคนก็จะบอกว่าเออมันไม่เกี่ยวกันหรอกนะคะ ถ้าเราดื่มในปริมาณปกติ เช่นวันละแก้วอ่ะ มันไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็สำหรับในเคสของผู้หญิงคนนี้นะ ที่เป็นข่าวอยู่ในประเทศไทยอ่ะ มันเป็นนิ่วเขากวางค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการดื่มชาเย็นเลย เพราะว่าการที่เป็นนิ่วเขากวางมันเกิดจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะแบบเรื้อรังค่ะ เลยทำให้เป็นนิ่วเขากวางขึ้น จริงๆนิ่วมันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสาเหตุ แล้วก็ไอสารที่ทำให้เกิดนิ่วมันก็มีหลากหลายเนาะ ดังนั้นมันก็ดูไปในนิ่วแต่ละชนิดค่ะ ว่ามันจะเป็นสาเหตุถึงกันไหม สำหรับเคสผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะเกิดจากการดื่มชาเย็นนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวเราล่ะ ถ้าเราชอบดื่มชาเย็นแล้วเรากลัวจะเป็นนิ่ว เราจะต้องทำยังไง ด้วยว่าข้อมูลยังขัดแย้งกันอยู่นะคะ ข้อที่แนะนำเลยก็คืออันดับแรกค่ะ ก็คือดื่มในปริมาณปกติอย่าดื่มเยอะจนเกินไปนะคะ ก็คือวันละหนึ่งแก้วพอแล้วค่ะ อย่าเยอะกว่านั้นนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากจะได้ความสดชื่นจากคาเฟอีนในชาแล้ว ในชาเย็นมันมีน้ำตาลเยอะ มีทั้งครีมเทียม มีทั้งไขมันเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพส่วนหนึ่งด้วยค่ะ รวมไปถึงเมื่อดื่มชาเย็นแล้วนะคะ ควรที่จะดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ไม่ใช่ว่าควรดื่มน้ำวันละแปดแก้วก็คือดื่มเป็นชาเย็นเป็นน้ำหวานหมดเลยนะ <laughs> จริงๆน้ำวันละแปดแก้วก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ก็คือดื่มน้ำเปล่าให้มันเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ เพราะว่าในตัวชาเองอ่ะมันมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะด้วยนะคะ ดังนั้นการดื่มชาร่างกายจะขาดน้ำ เราก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอเติมเข้าไปนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของน้ำตาลที่พูดไปแล้วว่าถ้าเป็นน้ำตาลฟรุกโตสมันจะทำให้เกิดนิ่วกรดยูริกได้เหมือนกัน ดังนั้นก็ควรที่จะสั่งเป็นแบบหวานน้อยนะคะ หวานน้อยหรือไม่หวานเลยก็จะดีนะคะ ส่วนในเรื่องการเติมนมในชาหรือไม่เติมนมนะคะ จากข้อมูลที่ว่าขัดแย้งกันอยู่เนาะ ถ้าใครกลัวเรื่องแคลเซียมจะไปตกตะกอนแล้วทำให้เกิดนิ่วนะคะ ก็อาจจะเลี่ยงเป็นใช้นมจากพืชแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลือง นมโอ๊ตนะคะ ก็จะมีแคลเซียมในปริมาณที่น้อยกว่าค่ะ รวมไปถึงให้ระวังนะคะ การกินพืชที่มีออกซาเลตสูงร่วมด้วยนะคะ เช่นในพวกผักโขม ลูกเมียง หรือว่ามะเฟืองนะคะ และอีกอันนึงที่สำคัญแล้วก็หลายๆคนนึกไม่ถึงนะคะ ก็คือ การกินโซเดียมมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าการกินโซเดียมเยอะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดนิ่วได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรากินโซเดียมเข้าไปเยอะๆ ร่างกายจะมีการขับแคลเซียมออกด้วยค่ะ ทำให้แคลเซียมมันมากขึ้น และก็มีโอกาสเกิดการตกตะกอนได้นะคะ ซึ่งอาหารที่มีโซเดียมสูง ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่ผ่านการแปรรูปไปแล้ว อาหารแช่แข็งนะคะ รวมไปถึงพวกเครื่องปรุงรส ซอสปรุงรส หรือว่าผงปรุงรสต่างๆค่ะ